อ่ะโอเคนะครับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม Secret Lab นะครับเกมที่หลายคนบอกว่าเป็นเกม b a s e c o m m u n i t y แห่งปีเลยนะครับผมเองเนี่ยก็โหลดมาเล่นเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีบนส t e ีมถูกไหมครับ เอ่อตอนบ่ายเนี่ยผมได้เล่นในเซิร์ฟคนไทยแต่อันนี้เป็นเซิร์ฟคนต่างชาตินะครับโอเคนะครับผมก็เพิ่มเงินเล่นเหมือนกันนะก็คือเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็น3ฝ่ายนะครับฝ่ายทหารฝ่ายผีดิบฝ่ายนักโทษนะครับเล่นไม่ยากมันเป็นเกมที่หลายคนก็อวยว่าเป็นคอมมิชชั่ตี้ดีแห่งปีนะครับอันนี้เซิร์ฟต่างประเทศนะครับผมจะพูดถ้าทายเขานะครับกดคิวพูดนะครับ Hello everyone, do you hear me? โอ้อันนี้ฝรั่งนะฝรั่งเกียรละโอเค like okay. นะครับเราเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยนะกด F 1โอเคอุปกรณ์ประจำตัวมีปืนไวมเฮ้ยโอเค Hello, Where are you nah. a r e y o u Guys นะครับอันนี้ผมกำลังคุยกับฝรั่งนะฮะเฮ้ i This is the first time that I play dude เอ้ยไอ follow you คือกดคิวเนี่ยเราถึงจะพูดได้นะครับอันนี้เรารับบทเป็นฝ่ายทหารนะครับกดคิวเราถึงจะพูดได้ Hello I am new player เโอเคนะครับเราเจอเพื่อนเราสองคนละเขาบอกว่าเป็นเกมที่คอมมูนิตี้ดีอ่ะก็น่าจะดีนะเรนนี้เล่นฟรีบนสตรีมนะครับโอเค let's go let's go โอเคครับไปทางขวาโอเคไ <I> <follow> อไอ follow อยูโอเคนะครับตามเข้าไปก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงอ่ะเฮ้ยเอาของก่อนเฮ้ยกระสุนกระสุนกด E เก็บแน่กด E ค้างไว้เก็บนะครับเฮ้ยเสียงอะไรวะ What sound โอเคสัญญาเตือนภัยมาแล้วครับโอเคนะครับ เดินตามเข้าไปนะครับตอนนี้เปิดแล้วเฮ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าอะไรพี่แกพังเข้าไปเลยเหรอเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนะครับเฮ้ยติงตุเกเตอร์เมสตีเมสตีโกตุเกเตอร์โอเคโอเคนะครับเน่เกมนี้คนต่างชาติเล่นนะครับเด็ดร้ายตะกี้เราโดนเตะจากเซิร์ฟไทยผมสั่งะเข้าดิสคอร์ดเขาก่อนเฮ้ยสัญญาณเตือนภัยมาละ where the hell is the zombie Hey yes you can have it okay thanks oh come i don't know where's the zombie let's go okay okay this is the first time that i play really yes yes how old are you i'm good how about you i am 29 nice what You're 29 years old เอ่อ29ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า o that's still a, a little that's still a little high yeah and you also have a lieutenant we went to o n oh okay เราต้องตามเข้าไปนะครับโอเค let's go I follow you เราก็ตามเข้าไปก่อนนะครับหลักๆก็คือเกมนี้จะมีชั้นยศนะ ส่วนมากจะเป็นเด็กเล่นนะเขาบอกว่าผมแก่อ๋อแชิ้นเท่านั้นจะลินละเฮ้ยกระสุนเอโอ a m n e s <ช><ด> s m i n g เ n o e s c n g Okay Oh careful careful Go o go, go. <ช><ด><ช><ด>อันนี้เราตามเข้าไปนะครับตอนนี้ เฮ้ I am steaming l e now. o r a h o c a คนะครับตอนนี้ยิงเลยนะครับ Open fire Open fire ยิงเลยเค่อเวียอเวเฮ้ยปล่อยเราไว้ทำปล่อยเราไว้เออตายนะครับเปิดประตูไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้นะครับเราตายแล้วโอ้ยูเลฟมี่ดูดคอมานเราเราเออเฮ้ยเสียงในเกมโอเคนะครับอ้าวผมโดนชุบมาเป็นซอมบี้แล้วตอนนี้โอเคกดตัวอีเนาะโอเคผมกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วตอนนี้ Don't know though. went they where เ h e น e า n รี้ใช่พ e ก a ขนี่ผม้าพ w กนี่โอเคผมตา l วกคุณคามันเป็ w ยัง้ว it ยังงกันอเด็กฉันพบเด็กฆ่ากนจไ้ k e จริงๆถามว่าเกมนี้ดีไหมผมว่าก็โอเคนะแต่ผมว่าต้องมีอะไรปรับปรุงอีกหน่อยคือแบบมันก็ดีมันก็ดีนะแต่ว่าอย่างว่าแหละมันก็ยังไม่ได้ดีร้อเปนตะผมรู้สึกว่าซอมบี้ก็อึดเกินไปเนาะ don't don't dimension into your to want take because take back we him him. อันนี้เราเล่นเป็นซอมบี้นะก็โอ้เราน่าจะต้องตามหาผู้รอดชีวิตเห็นะหมตั้งคิปัญหาคือแมปอะไรก็ไม่มีบอกนะครับเราต้องเดาเองเนาะอันนี้น่าจะมาทางเข้าใช่ไหมเฮ้ยอ๋อเรากินศพได้นะครับกินศพได้ได้เราจะเพิ่มเลือด l a s five people we gotta make it Where you guys come on เกมนี่ดีนะครับถ้ามันหมอมากถ้าคุณอยากจะฝึกภาษาอังกฤษนะครับหมอมากสำหรับเกมนี้ Where you guys เต้องมีคีการ์ดเหรอโอเคโอเคนะครับเห็นเขาบอกว่าหน่วยรบพิเศษมาแล้วเราต้องระวังถ้าเล่นเซิร์ฟคนไทยก็น่าก็น่าจะสนุกกว่านี้นะ เห็นยูทูบเบอร์เขาอวยกันนะโอ้ยอันนี้น่าจะมีการต่อสู้กันนะครับโอ้โหมีการต่อสู้กันนะครับเฮ้ยยังไงเฮ้ยระวังระวัง Where are you guys I don't see anything I don't see any enemy It's over It's over for them โอเคนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับสรุปแล้วเนี่ยมันก็จะมีฝั่งซอมบี้ฝั่งคนฝั่งฝั่งนักโทษนะครับนักโทษก็ต้องรีบรีบหนีก่อนนะแล้วก็ต้องหลบต้องหลบยามประมาณนี้เนาะเกมนี้สร้างโดย Un น t y นะเนี่ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว